คือหนูอะ ไม่หนูหนูหนูดื้อหนูเคยแม่มาหนูเชื่อพระเจ้ามานานแล้วแต่หนูก็ไม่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 ไปโบสถ์ ไม่ไม่ยอมไปโบสถ์เพราะรักเงินนะคะรักการหาเงิน เอาด้วยความที่เราอาจจะเอาแต่คิดว่าภาระเราเยอะถ้าเราไปอ่ะเราจะหาเงินจ่ายในแต่ละเดือนทันหรอ
เบธเอลไตริงกัวคือสถาบันที่ปลูกฝังเด็กๆ ให้เติบโตในทางของพระเจ้า เราเน้นสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียนอย่างมั่นคง เด็กๆ ได้เรียนรู้การนมัสการ ฝึกเทศนา และใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ตามสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หก ได้กล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาชราแล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น
อะไรแบบนี้ค่ะ แต่วันหนึ่งหนูก็ตัดสินใจไปโบสถ์แล้วความที่อยากให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็ ทำให้หนูรอดมาทุกเดือนนะคะ และอย่างเหตุการณ์นครสวรรค์เนี่ย คืออาจารย์มาเราจะมีเคยรู้จักเป็นการส่วนตัวตั้งแต่ก่อนมาอยู่ นีวายอะค่ะหมายหมายถึงมารู้จักพระเจ้าที่ตั้งแต่โบสถ์เก่า อาจารย์วายก็จะหนุนใจตลอดว่าอยากให้มาโบสถ์ให้อย่าทิ้งพระเจ้าขอแค่นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้แต่แบบเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็แบบ ผัดวันประกันพรุ่งจนวันหนึ่งที่เรารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับการหาเงินเหนื่อยกับการทำงาน แล้วหนูก็แบบเออหนูอยากแบบ ไปหาพระเจ้า โอ้วันหนึ่งที่หนูมาโบสถ์ชีวิตหนูมันก็เปลี่ยนแปลง ชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นการงานการเงินก็ดีขึ้น เห็นหนูอย่างเงี้ย สวยๆแบบนี้ค่ะ หนูเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีค่ะหนูมีหนูเคยป่วยเป็นไขมันอุดตันในหลอดเลือดหนูเป็นหัวใจเต้นเร็ว หนูก็กินยาตลอดชีวิตหนูเป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรง แล้วหนูมาหายที่หนูพูดไปทั้งหมดหนูหายตั้งแต่ตอนโบสถ์เริ่มเปิดอะค่ะพระเจ้าให้หนูหยุดยาทุกอย่าง พอหนูหาย หนูไม่มาโบสถ์ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ก็ไม่ได้ให้หนูกลับไปเป็นไอ้โรคแบบนั้นอีกแต่ล่าสุดเลยก่อนหนูจะกลับมารอบนี้หนูป่วยเป็นเอ่อ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หมอบอกว่าต้องกินยาปรับฮอร์โมนตลอดชีวิตเหมือนเดิมจนหมดประจำเดือนอะค่ะก็ว่าง่ายๆถึงอายุห้าสิบและการกินยามันมีค่าใช้จ่ายเอ่อเบิกสามสิบบาทไม่ได้อะค่ะหนูก็ต้องจ่ายทุกเดือนเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มมาหนูก็อธิษฐานพระเจ้ากินมาได้พักหนึ่งมันดีไหมมันก็โอเคมันไม่ปวดท้องเวลากินมันไม่ปวดท้องแต่มันก็มีผลอ้วนขึ้นสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อธิษฐานพระเจ้าว่าเฮ้ยไม่เอาเลยดิพระเจ้าหนูอุตส่าห์แบบเลิกยาที่แบบที่ต้องกินวันละยี่สิบกว่าเม็ดทุกวันอะ เลิกมาได้ขนาดพระเจ้ารักษาเราให้ผ่านจุดนั้นมาได้ขนาดนั้นแล้วอะเราจะไม่มากินยาวันละเม็ดสักนิดนึงจนถึงอายุห้าสิบอะ ไม่เอาแล้วพระองค์นั่นแหละแล้วมันบวกอะไรหลายๆเรื่องในปัญหาชีวิตแล้วหนูก็กลับมาโบสถ์ยอมมาโบสถ์แล้วก็เชื่อฟังในหลายๆเรื่อง พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยพยายามเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น จนทุกวันจนตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ หนูไม่กินยาอีกเลย ใช่แล้วหนูก็ใช้คำว่าหนูแทบไม่เคยปวดท้องอีกเลย
แต่จริงๆวันนี้หายแล้วใช่ไหมคะ
แต่วันนี้หายแล้ว
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ